နဝံၣ်မုၢ်လီၤဝဲန့ၣ်
ครับ
အိၣ်ခိးဖဲန့ၣ်ဖု จะไป
ไหนวะ
ฮะ
เขาไปไหนอะ
ไปฉี่เปล่า เดี๋ยวนั่งรอเขานี่แหละ เอ้า ทำไมไปฉี่ไกลได้ทุกคน ไปไหน จะไปไหนไม่รู้ လဲၤဖဲလဲၣ်ဖု ဖု ဖုครับ ทำไมลมพัดผิดปกติวะเนี่ย เสียงข้างหลังยังไม่รู้ทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับทุกคน ก็ไปทำห้างมานะครับ ก็กลับมาแบบว่ามืดเลยนะครับทุกคน <coughs> ก็เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นลักษณะเหมือนมีคนนะครับทุกคนนะ
ไหนพี่ยักษ์
เดินข้างหน้าเมื่อกี้ไง ไม่รู้
ที่ชุดขาวๆ นิดๆ หน่อยๆ นะ
ใช่ เมื่อกี้ ใครไม่รู้นะครับทุกคนนะ น่าจะเป็นคนที่มาเดินป่านะครับทุกคน เดี๋ยวจะเดินตามเขาไปนะ ตามเร็ว ตามเร็ว เราจะได้มีเพื่อนร่วมทาง เดี๋ยว ไป ดีครับทุกคน เรา นู่นนู่นนู่น ลุง ลุงครับ
ลุง
เขาแบกอะไรมาไม่รู้เต็ม โอ้ มีไม้เท้าด้วยทุกคน
โอ้โห แก่ขนาดนี้ แก่เลย เขาอายุเยอะขนาดนี้แล้วนะ
ใช่ เขาแบกของมาเต็มหลังเลยทุกคน ลุงครับ
อะไรเนี่ย เออ ไปดิ
ลมพัดดิ
ลมพัดแรงใช่ปะ
ไม่รู้ ลมพัดมาวิววิว
รีบตามเขาไปดีกว่า
ลุงมาคนเดียวเหรอครับ ดีนะครับ มีเพื่อนร่วมทางนะ เดี๋ยวช่วยลุงเขาแบกเนาะ ทุกคน มันจะถึงจุดนั่งพักแล้วนะ ไปอีกสักพักหนึ่งก็ถึงจุดนั่งพักแล้วนะ
แกรู้สึกว่ามันแปลกๆ ว่ะ
เขาไม่มีไฟฉาย เขาเดินตกได้ไง
นั่นแหละ แล้วเขาเดินป่าคนเดียว แต่ไม่มีไฟฉาย
ลุงครับ ลุง ทำไมมันพัดแรงจังวะ รู้สึกมันแปลกๆนะเนี่ย
แปลก
ทุกคนตอนนี้มันยังไม่ดึกนะเพิ่งจะ1 ทุ่มนะครับ ผมเนี่ยไปทำห้างนะครับ กลับมานะ เจอลุงเขาระหว่างทางนะครับ เขาไม่ได้ยินวะ
น่าจะไม่ได้ยินพี่
คนแก่หูหนวกหรือเปล่าหูอื้อหรือเปล่า
เราลองตามตามดู
เดี๋ยวผมจะถามเป็นภาษาพื้นที่นะทุกคนนะ ดี พื้ หนูวิ่งข้อ
เออไปดิ
พื้ เขาเป็นคนแก่นะครับทุกคนนะ เห็นไหมที่มือเนี่ยถือไม้เท้านะแบกอะไรไม่รู้นะครับทุกคน ดูลักษณะเนี่ยหนักมาก แต่ไม่มีไฟฉายนะทุกคน ผมเอะใจนะทำไมไม่มีไฟฉายเส้นทางนี้ผมเดินบ่อยนะทุกคน ไปอีกสักพักเนี่ยจะถึงจุดนั่งพักนะ ถึงจุดนั่งพักเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะหยุดพักตรงนั้นแหละเพราะแบกของหนักมากเดินแทบไม่ไหวทุกคนดู แต่ความจริงแล้วคนแก่ก็เดินแบบนี้แหละเนาะ
อืม เดินสะเบ็ดสะปาที่นี่เลยนะ
คือคนแก่มากแล้วนะครับ ทุกคนมีไม้เท้าด้วยเห็นไหม ซูมไม่เห็นเลยครับต้องซูมแล้ว มันแปลกทุกคนแปลกที่ว่าไม่มีไฟฉายแล้วเดินถูกได้ไง เขาน่าจะกลับบ้านนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาหยุดรอผมแล้วก็ผมจะช่วยแบกนะ พึ่ง ผมจะลองคุยเป็นภาษาพื้นที่ดูนะครับทุกคน พึ่ง โอ้คอยเพนเน่ กี่วิจนะ เขาน่าจะเดินแบบ กะระยะทางเอานะทุกคน ความจริงแล้วเห็นไฟแล้วน่าจะหันมานะ ถึงจุดนั่งพักแล้วทุกคน
นั่ง
ผมจะให้เขาวางตรงนั้นแล้วผมจะคุยกับเขานะทุกคน บ้านแล้วพันเนี่ยพื้ตัววินี่นะ ผมบอกเขาแล้วทุกคนให้วางไว้ตรงนั้นนะครับ ทุกคน เป็นจุดนั่งพักนะเดี๋ยวผมจะช่วยเขาแบกนะครับ ทุกคน นับเวนซะก็ นากีพก็ หนูวิ่งมือรอมันเนี่ย
ครับ
อุคอยไปไหนพื้ จะไป
ไหนวะ
ฮะ
เขาไปไหนอะ
ไปฉี่เปล่า
ไม่ไปคิดอะ
เดี๋ยวนั่งรอเขานี่แหละ เขาน่าจะมืดนะครับทุกคนแล้วตาเขาเนี่ย เดี๋ยวนั่งพักก่อนโอ้โหแบกอะไรมาไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเลย
มันไปแล้วเนี่ย
มันสมุนไพรหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ดิ
เขาไปฉี่ป่ะ
น่าจะไปฉี่ดิ
วางกระเป๋าเนี่ย
เจ๊
รอ นั่งพักนะครับ ทุกคนรอตาเขานะ
ต้องฉี่ให้บังเขาหน่อย
ไปนู่นแล้ว นั่งรอนี่นะ เดี๋ยวไปดูตาเขาหน่อยทุกคนตาเขาไปฉี่หรือเปล่า เอ้าทำไมไปฉี่ไกลได้ทุกคน ไปไหน จะไปไหนไม่รู้ เลี้ยไปแล้วพื้ พื้ พื้ครับ ทำไมลมพัดผิดปกติวะเนี่ย เสียงข้างหลังยังไม่รู้ทุกคน พื้ นั่นเลยมาแล้วพะนี่ พื้ ตาไปหาอะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวไปดูตาเขาหน่อย พื้ พื้ เอ้า ไปทางไหนเนี่ย เอ้า พื้ เอ้า ตามไป พื้ อ้าว ทุกคนครับ มันไม่มีทางเดินนะทุกคน เป็นป่านะ อ้าว ไปไหนเนี่ยตา ตอนแรกผมคิดว่าเขามาทำธุระส่วนตัวนะทุกคน อาจจะมาฉี่หรือว่ามานะครับ มาถ่ายนะ ผมเนี่ยจะช่วยพยุงนะดูแกเนี่ยเดินไม่ค่อยไหวนะ เดินขึ้นเขามานะทุกคนนี่มันไม่มีทางนะครับ หายไปตรงนี้เลยเนี่ย มันแปลกมนุษย์มานาน ผมทิ้งน้องไว้ตรงนู้นแล้วกลับไปดูน้องก่อน ไม่รู้ว่าตาแกไปไหนละ ตอนแรกผมคิดว่าเขา จะมาฉี่ไหม แปลกๆยังไงไม่รู้
แล้วลุงออกจาก
ตาเขาไปไหนแล้วไม่รู้ดูเขาแก่แล้วอ่ะเขา มีไม้เท้าด้วยอายุน่าจะ60แล้วมั้ง
อ๋อแล้วเขาไปไหนวะ
ไม่รู้คือ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไปทำธุระส่วนตัว ทำไมลมมันแรงเหลือเกิน
โห ผมแรงมากเลยพี่ รู้สึกว่าแปลกๆอย่างนี้เลยนะ อืม
อย่าพูด ห้ามทักทุกคน เจออะไรที่มันแปลกๆนี่ห้ามทักนะ
หนาว
ไม่ดีนะผมบอกน้องนะครับ ลมพัดตลอดเลยทุกคนตั้งแต่ที่เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ แต่ที่เจอตาเขานะ ปกติลมก็ไม่พัดนะครับ เอ๊ะ ตอนแรกผมคิดว่าตาเขาเนี่ยจะมานั่งพักตรงนี้นะครับทุกคน นี่มันเป็นจุดนั่งพักนะครับตรงนี้ นะ ผมคิดว่าจะนั่งพักนะผมก็ตะโกนเรียกให้ตาเขานะครับหยุดรอผมนะผมจะช่วยแบกนะ ผมคิดว่าเขาจะเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแน่ๆแหละ หนักไหม
หนักเลยพี่
เองลองยกดู
นะ
ลองยกดูหนักดึงออกมาเลย
น่าจะหนัก
ดึงออกมาเลย
หนัก
มาดึงมานี่ดึงมานี่ดึงกลางนี่ น่าจะหนัก น่าดูดูแล้ว
โอ้หนักพี่ ได้อยู่
วางนี่ดู เขาแบกอะไรมาเนี่ย ดู
เฮ้ยเราดวงเขาได้เลยพี่
ก็ เขาไม่อยู่เราสงสัย
โอเคผมดู
อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูเอง ตาเขาแบกอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ตาเขาแบกอะไรมานะทุกคน
แต่ ผมรู้สึกว่าตอนผมจับเนี่ยมันจะหนักปลายเลย มันจะหนัก
หนักไป
หนักข้างล่างข้างล่างน่ะรู้สึกเหมือนจะมีอะไรแข็งๆอยู่ข้างล่างนะ
ผมบอกให้หยุดรอผมนะทุกคนคือ ผมจะช่วยตาเขาแบกนะ
เขาก็ไม่หยุดเลย
ใช่แล้วก็ เขาน่าจะรีบเดินด้วยแหละ แต่มันแปลก ผมคิดว่าเดินไปฉี่ เดินขึ้นไปบนเขาแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ทิ้งของไว้ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวจะลองเปิดดูทุกคนข้างในมันมีอะไร เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า เขาแบกอะไรมาตา เราก็ไม่ได้ถามเขาว่าอยู่ตรงไหนเราจะได้แบกกลับไปให้ถูกข้างในหมู่บ้านนะทุกคน นี่เราก็แบกไปไม่ถูกนะครับ จะดูหน่อย จะเปิดดูหน่อยข้างในมีอะไร แต่ผมคงไม่ได้แบกกลับไปนะทุกคนเพราะว่า ไม่รู้จักเจ้าของนะแล้วก็ ไม่ได้เจอตัวเขาด้วย
พี่แจ็ครู้สึกคุ้นหน้าเขาปะ
ไม่คุ้นเลยแต่คนแก่มีหลายคนในหมู่บ้านอะ
อืม
ที่มาหาของป่าเงี้ยคือเขาส่วนมากมาหาสมุนไพรเนี่ย
รู้สึกไม่ค่อย
ผมดูจากต้นหญ้าแล้วน่าจะเป็นสมุนไพรมากกว่านะครับ แต่มันแปลกเขา คิดว่าเขาไปฉี่หายไปเลย
อืมไม่ได้
ขึ้นไปบนภูเขา
เขาเดินไวขนาดนั้นเลยเนี่ย
ไม่รู้ แล้วก็มันมีข้อสงสัยอย่างที่ ความจริงแล้วเห็นไฟเราเนี่ยต้องหันมานะ
อืม
ถึงหูจะอื้อหูจะหนวกนะครับทุกคนนะ
ถ้าเห็นไฟแล้วคือเขา
ใช่ เขาน่าจะหัน
ในมือเขาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม้เท้า
แล้วเขาเดินได้ไงวะในความมืดคนเดียว
เขาน่าจะรีบเดินด้วยรีบเข้าหมู่บ้านเลย นี่น่าจะรีบกลับบ้านนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ในป่าแถวนี้หรือเปล่า
เออ
เสียงอะไร
น่าจะไม้ไผ่เจ็ดสีกันมั้ง
ดูดิ ส่องไฟดูดิ
อะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูทุกคนข้างในมันมีอะไร อาจจะเป็นลมพัดนะครับกิ่งไม้แห้ง อย่าคิดไปเองนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่า ข้างในเนี่ยเขาแบกอะไรมา เขา
อุ้ยยังไงพี่แจ๊ค
ลมแรง ลมแรงมากๆเลยทุกคนตอนนี้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม้มันร่วงมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยลมแรงมากเลยพี่
อะไรเนี่ย
ลมแรงจัดเลย กิ่งไม้ตกลงมามันเกือบโดนพี่แจ๊คเลยเมื่อกี้
ลมมันแรงเหลือเกินทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ตั้งแต่ที่มาที่นี่
โอ้โห มันมีแต่พวก
เดี๋ยวอย่าไปเล่นของเขาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเป็นไร
กิ่งไม้มันโดนผมแล้ว
เป็นไร
อะไรไม่รู้ หล่นลงมาใส่ผมเมื่อกี้นะ
อะไร
อะไรไม่รู้หล่นลงมาใส่ผมเมื่อกี้นะพี่
กิ่งไม้นี่แหละลมพัดมั้ง
เฮ้ยแต่มันหล่นลงมาแรงมากเลยนะพี่
คงไม่มีอะไรหรอก อยากรู้ว่าตาเขาแบกอะไรมาทำไมเป็นสมุนไพรในความจริงมันไม่หนักขนาดนี้นะทุกคน เองบอกว่ามันหนักอื้อเลยใช่ไหม
ใช่พี่มันหนักมากเลย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเปิดดูข้างใน
แล้วผมรู้สึกว่ามันหนักตอนหนักท้ายๆนะ
หนักท้ายๆ
ใช่พี่ประมาณ ก้นของไอ้เนี่ย มันหนักมากเลย
อ๋อเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูข้างในนี่มันมีอะไร
อะไรพี่ยักษ์ เฮ้ย ยักษ์ผมว่าถอยมาดีกว่าพี่ยักษ์
ดูที่ดูตัวอะไรเนี่ย กิ่งไม้ขยับนี่มันเป็นสัตว์ป่ามั้งตัวอะไรน่ะ ไปดูสิ ถือกล้องถือกล้อง ถือกล้อง กล้องไว้ มันตัวอะไร อุ้ยตกใจ
อะไรพี่ยักษ์
กิ่งไม้มันขยับแบบสั่นๆเมื่อกี้น่าจะเป็นสัตว์ป่ามั้ง อาจจะเป็นสัตว์ป่าที่อยู่บนต้นไม้อะพวกลิงพวกค่างพวกนี้ส่องไปดู
ฮะ
ไปให้พวกอะ
เฮ้ย ลมพัดแรงมากเลยครับพี่ครับ
ไม่มีอะไรหรอก
ใช่ปะ
ไม่เลยน่าจะเป็นสัตว์ป่า ตกใจหมดทุกคน คือเมื่อกี้เนี่ยขยัน
แล้วเสียงมันดังมากเลย
มันขยับทึกๆนะทุกคน น่าจะเป็นสัตว์ป่านะครับ ที่ อาศัยอยู่บนไอ้ ต้นไม้เนี่ย พวกหลีพวกข้างพวกนี้แหละเขาอาจจะเห็นไฟเราแล้วโดดไปก็ได้ เพราะว่ามันเป็นที่นอนของสัตว์ป่านะครับ ทุกคนบนต้นไม้นะ ยังไม่สำเร็จเดี๋ยวจะเปิดดูก่อน ข้างในมันมีอะไร
ต้องเปิด เราต้องเปิดได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะ พอแล้ว
ลมก็แรงเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ที่เดินทางมาถึงที่นี่นะ
มันเป็นอะไรมันแรงมากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ น่าจะเป็นสมุนไพร น่าจะเป็นสมุนไพรนี่แหละ ดูดิ
เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆนะพี่ อะไรไม่รู้หล่นโดนหัวผมเนี่ย
ไหนดูดิ
กิ่งไม้เก่าๆเนี่ยพี่มันหล่นใส่หัวผม นั่นไงพี่ผมว่าอย่าเปิดดีกว่า
ปล่อยได้ลบดิ ทำไมมันหนักแท้ว่า
มาก
หนักมากๆไฟใส่เอาไฟส่องดิ มีอะไรมีแต่สมุนไพรทุกคน มีพืชหลายอย่างเนี่ย
โอ้ย พี่แจ็คผมว่าแกเหมือนเดิมดีกว่า
ฮะ
แกเหมือนเดิมดีกว่าผมว่า
ส่องดู
เอางั้นเลยอ่ะ กู
อุ้ย
อะไรไม่รู้พี่ ขวดเลยวะ
อะไรไม่รู้ข้างในมันเป็นผง
ผงเลย
ไม่รู้ข้างในมันมีผง ข้างในนี้มีน้ำ
อันนี้เป็นน้ำอันนี้เป็นผง เต็มเลยพี่แจ็คดูที่ผงเต็มเลย
เต็มเลย อุ้ยเราไม่ยุ่งของเขาดีกว่ากลับดีกว่า
เก็บมันเดิมเลยพี่ ผมรู้สึกนะพี่
อุ้ยหินก้อนเบ้อเริ่มเลย
โอ้โห
ถึงว่ามันหนักผมคิดอยู่แล้วนะครับทุกคน
แล้วเขาเอาหินมาใส่ทำไมวะเนี่ย หินก้อนเบลเลอร์เลยอะ หรือว่าแกมัน
มันถ้าหินเนี่ยมันคง ถ้ามีแต่สมุนไพรเนี่ยคงไม่หนักขนาดนี้นะมีก้อนหินด้วย คืนเข้าที่เดิมดีกว่า ไป กลับบ้าน
เราเดินทางกลับดีกว่ามั้ง
กลับบ้านกลับบ้าน ไม่รู้มัน ตาเขาแบกก้อนหินมาทำไมนะทุกคนก้อนเบ้อเริ่มเลย แล้วก็มีขวดคล้ายๆขวดเหล้านะครับ2 ขวดทุกคน ข้างในเนี่ยอีกขวดหนึ่งเนี่ยเป็นผงนะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งเนี่ย มีเป็นน้ำนะครับ แต่มันแปลกตรงที่เขาเดินขึ้นไปบนเขานี่แหละ เดินขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยนะทุกคน
ไหนวะกับตา
เนี่ยเขาขึ้นไปทางนี้นะครับ แล้วก็เดินหายไปเลย มัน ไม่รู้ว่าเขาไปไหน ตอนแรกคิดว่าเขาไปฉี่ แล้วก็ผมเนี่ยพยายามที่จะดูของข้างในนี้นะครับทุกคน มันเริ่มมีอะไรแปลกๆ ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่านะ
มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ไฟใช้ผมก็แบตมันเริ่มจะหมดเลยเว้ย แล้วกลับกันดีไหม
กลับสิ รออะไรอะ
เดี๋ยวเขาก็คงกลับมา
เดี๋ยวเขาก็มาเอา คิดว่าเขาจะนั่งรอผมนะครับทุกคนจะให้ผมเนี่ยช่วยแบกของนะ
ไม่หายอะไรวะ แล้ว
ไม่รู้
กลับกันดี
ไปไปไป
กลับดีกว่า
เฮ้ยตา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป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 